Seed Insomnia.
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
โย่สวัสดีครับชาว Seed ทุกท่านเลย แม่มาซะดึกเลยตอนนี้ อยู่กันนานนะฮะตั้งแต่ ถ้าจำรู้สึกตอนนั้นประมาณช่วง2 ทุ่มเลยนะฮะกับช่วง Seed Nationwide นะฮะอยู่กับ DJ ข้าวฟ่างนะครับตลอด4ชั่วโมงเต็มเลยนะฮะแล้วก็มาเจออีกครั้งหนึ่งเบรกขั้นนิดนึงนะฮะกับ3ชั่วโมงกับ DJ บาร์นะครับตอนนี้อยู่ผมนะดีเจอ้นอัตพงษ์อัตกิจกุลนะฮะกับ Seed Insomnia ครับ อีก3ชั่วโมงเนี่ย สบายนะฮะอยากฟังเพลงอะไรนะครับอยากจะแนะนำเพลงอะไรนะฮะในช่วงดึกของค่ำคืนนี้ที่จะพาไปถึงรุ่งเช้าของอีกหนึ่งวันนะฮะก็อยากอะไรก็จัดการเลย 4111975 ส่งเข้ามาได้เลยนะฮะโอ้โหตอนนี้สมองเริ่มเบลอนะครับวันนี้ตั้งแต่เที่ยงเลยนะฮะมีการจัดงานเตรียมงานด้วยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะฮะกับ Seed Campus Freshie โอ้โห ยิ่งใกล้ มหาลัยสุดท้ายของเรานะฮะประจำปีนี้นะครับต้องบอกว่าต้องยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกนะครับครั้งที่ผ่านมาล่าสุดเลยนะเมื่อวานเราไปบุกกันถึงถิ่นเลยนะฮะที่มหาวิทยาลัยหอการค้าครับโอ้โหขนไป ขนรุ่นพี่นะฮะศิลปินกองทัพไปเยอะมากเลยนะฮะและที่สำคัญคือรุ่นน้องเฟรชชี่ของเรานะฮะ โอ้เต้นจนลืมวัยนะครับโอ้โหมันเหลือเกินนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จเลยนะครับยังไงถ้าเกิดว่ามหาวิทยาลัยอื่นอย่าเพิ่งน้อยใจไปนะครับแค่คุณเตรียมขานวดขาให้ดีเตรียมความมันนะฮะเตรียมชุดไว้เลยครับเปียกอย่างแน่นอนไม่ใช่เพราะสาดอะไรนะฮะแต่ว่าเหงื่อของคุณนะฮะจะมันอย่างเต็มที่เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะขนทัพศิลปินไปพร้อมรุ่นพี่นะฮะมันจะเป็นพี่เทคพี่สันพี่วากพี่ซีเนียร์อะไรก็ตามนะครับเตรียมตัวให้ดีเท่านั้นเองนะครับความซี้ดจะบุกไปถึงมหาวิทยาลัยของคุณอย่างแน่นอนนะครับต้นชั่วโมงนะผมมีเพลงด้วยนะฮะจากอาคาเพลาสเวนนะครับกับทั้งที่รู้นะฮะแล้วก็หนึ่งเพลงจากที่ใครหลายคน request มานะฮะจากคนนี้เลยคนนี้หายไปนานสักพักหนึ่งนะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะมีคนโอ้โหชอบเยอะมากแล้วก็ขอเพลงมาเยอะมากนะครับที่สำคัญนะฮะซิงเกิล2เขาก็กำลังจะออกมาด้วยติดตามกันให้ดีๆนะครับกับพี่กฤษพรรณนานะฮะฟ้าฝนคนเหงานะครับแต่ว่าตอนนี้มีหนึ่งเพลงรอคุณอยู่แล้วกับไม่อีกนานไหมอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติมนะฮะ4111975นะครับส่งเข้ามาได้เลยครับหรือว่าจะโทรมาคุยหลังไมค์ก็ได้ที่ 022457183 ครับ แม่สุดยอดเลยนะฮะกับหนึ่งเสียงคุณภาพนะครับจากปลาทอง KPN นะฮะรักจนมองไม่เห็นตัวเองนะครับอันนี้ถ้าทางจะรักมากเกินไป นะครับก่อนหน้านี้นะฮะมีหนึ่งผลงานเพลงจากสาวโอ้โหเมื่อก่อนนี้ถือว่าเป็นการยกย่องเลยนะครับเป็นเจ้าแม่แห่ง R&B นะครับหลังจากที่หายหน้าหายตาไปสักพักหนึ่งนะฮะต้องบอกว่าไม่ใช่หายหน้าหายตาสิหายเสียงนะครับไปโผล่อีกทีเป็นนางเอกละครแล้วฮะตอนนี้โด่งดังมากเลยนะฮะตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับสาวลิเดียนะครับเธอไม่ยอมปล่อยหรือฉันไม่ยอมไปนะครับแล้วก็มีหนึ่งเพลงด้วยโอ้โหเพลงนี้คน request มาเยอะมากเลยนะฮะจาก Grand The Star 5นะครับกับเว้นวรรคครับแล้วก็หนึ่งผลงานเพลงนะฮะจากพี่ทีนะฮะเมื่อก่อนก็เป็นการรวมตัวกันของพี่ขันเมื่อก่อนก็จะเป็นในนามของขันทีนะครับตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปตามทางของแต่ละคนแล้วตอนนี้ก็เป็นพี่ทีซึ่งตอนนี้มาเป็นวงใหม่ชื่อว่า VIP นะครับซึ่งเพลงนี้เป็นซิงเกิลใหม่ของเขาด้วยกับ Brand New นะครับ featuring กับ V วีรภาพนะโอ้โหหลังจากเห็นเขานะฮะเป็นพระเอกหนุ่มในจอทีวีนะฮะตอนนี้มาเป็นนักร้องแรปเปอร์ฮิปฮอป เป็นไงอ่ะ ทีเดียวนะฮะเด็ดทีเดียวนะครับชอบขอกันมาเยอะแล้วกันนะครับสุดท้ายด้วยนะฮะมีของจีน่ากับ Too Hot ด้วย เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินนะฮะหลังสปอตนะครับผมยังมี2เพลงรอคุณอยู่นะฮะเกลียดนักคนรักกันนะฮะจาก Flavor นะครับแล้วก็ยังมีอยากให้ใครสักคนบอกรักนะฮะจากนัทนะครับอาจจะงงเอ๊ะเป็นซิงเกิลใหม่ของพี่นัทศักดาทรหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะอันนี้จากนัทชยาวงตั้งตนนะครับจะเพราะหรือเปล่าจะยังไงลองไปฟังกันดูนะครับชั่วโมงหน้านะฮะยังคงอยู่กับผมนะครับดีเจอ้นอัตพงษ์อัตกิจกุลนะครับจะอยู่เป็นเพื่อนผู้ฟังชาว Seed อย่างแน่นอนนะครับอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติม 4111975 นะครับส่งเข้ามาได้เลยครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
เอาละฮะกลับมาแล้วฮะกับชั่วโมงที่2นะฮะของผมดีเจอ้นอัตพงษ์อัตกิจกุลนะครับอยู่กันยาวๆ3ชั่วโมงเต็มนะฮะนี่เข้าสู่ชั่วโมงที่2แล้วนะครับอยู่กันอีก2ชั่วโมงตั้งแต่ตี 4นะฮะจนถึง6โมงเช้าเลยนะฮะตอนนี้ก็เริ่มจะเช้าแล้วนะฮะอีกไม่นานนะครับใครหลายคนอยู่ในช่วงสอบอยู่หรือเปล่า นะฮะถ้าอยู่ในช่วงสอบนะฮะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ตั้งใจอ่านหนังสือเต็มที่นะครับเตรียมตัวฟิตต่อสู้นะฮะไม่ว่าใครก็ตามพอเข้าห้องสอบปุ๊บ พยายามขุดทุกอย่างที่อยู่รอบตัว ไม่ใช่ขุดข้างๆนะฮะไม่ใช่รอบตัวในห้องสอบนะครับขุดทุกอย่างเลยนะฮะที่อยู่ในอดีตนะครับที่เราจดจำมาตั้งใจเรียนมานะฮะหรือว่าที่เรา ตั้งใจเรียนหนังสือในห้องหรือที่คุณครูบอกมานะครับงัดออกมาให้หมดนะฮะเต็มที่เลยแล้วก็จัดซัดไปเต็มที่ผลออกมาเป็นยังไงไม่เป็นไรช่างมันไป ถือว่าเราผ่านมาแล้วนะครับไม่ต้องมานั่งซีเรียสกับมันเราคิดไปก็เหนื่อยเปล่าๆนะฮะจะมาคิดให้ปวดสมองทำไมเอาละต้นชั่วโมงนะผมมี1บทความน่าสนใจทีเดียวนะฮะเขาบอกเป็น9แฟนเพจนะฮะที่หนุ่มไทยทั้งประเทศต้องกดไลค์ครับ ไม่ธรรมดาฮะคือตอนแรกผมเองก็ไม่เข้าใจนะฮะว่ามันคืออะไรนะครับซึ่งเราต้องบอกว่าไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้เลยนะฮะว่า Facebook เนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนเมืองไปแล้วนะฮะสำหรับยุคนี้เลยนะครับเพื่อให้หนุ่มๆเนี่ยของเรานะฮะไม่พลาดสิ่งดีๆ Facebook นะฮะของเราจึงมี9แฟนเพจนะฮะที่อยากให้คุณนะฮะไปเป็นแฟนตัวจริงแต่ว่าอย่าดูเพลินจนลืมแฟนตัวจริงๆของคุณนะครับไม่งั้นผมว่าคงมีปัญหาแน่นอนนะฮะเรามาเริ่มนิดนึงมากลุ่มกิ่มกันต่อนิดนึงละกันนะฮะกับ2แฟนเพจละกันนะครับกับต้นชั่วโมงนี้นะฮะ1คือสมาคมคนรักสาวลาวแห่งประเทศไทย หรือว่าสลนนะฮะโอ้โหมีชื่อย่อซะด้วยนะฮะมีคนกดไลค์เยอะทีเดียวนะฮะเกือบแสนคนเลยตอนนี้ประมาณ 93,641 คนอันนี้คร่าวๆนะฮะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่ผมว่าเปลี่ยนแปลงไปทางเพิ่มขึ้นแหละคงไม่มีใครกด dislike หรอกครับนะฮะซึ่งโอ้โหตอนนี้นะครับไม่ธรรมดานะฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เริ่มเบื่อนะฮะกับสาวที่แบบตาคมแบ๊วแบ๊วตาโตอะไรอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วฮะจากที่เขามาตามแฟชั่นของเกาหลีรัดนู่นเปิดนี่ลองอะไรอย่างนู่นอย่างนี้นะฮะตอนนี้ลองเปลี่ยนมาเป็นสาวลาวที่ออกแนวยิ้มงาม นะฮะเป็นสาวเพื่อนบ้านสุดแสนน่ารักแล้วก็เรียบง่ายไม่หวือหวาด้วยนะฮะมีเสน่ห์แบบโอ้โหแบบดูแล้วแบบเรียบร้อยอ่ะนะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ยืนยันได้ชัดเจนนะฮะว่ามีคนกดไลค์ถึงเกือบแสนเลยนะฮะยังไงก็โอ้โหแต่ละรูป นะครับไม่รู้ว่าจะดูอะไรดีเพราะว่าน่ารักเหลือเกินนะครับอ่ะมาถึงแฟนเพจอันที่2ดีกว่านะฮะอันนี้เป็นสมาคมนิยมเด็ก11รด11รดถ้าเกิดว่าเราเห็นตัวอักษรของมันนะฮะ เราก็จะแปลเป็นอีกแบบหนึ่ง ไม่ใช่11รดนะครับแต่ว่านี้ไม่ธรรมดานะฮะเพราะว่าคนกดโอ้โหคนกดไลค์เยอะมากเลยทะลุเป้าถึง 300,000 กว่าไลค์เลย ตัวเลขคร่าวๆก็คงประมาณ 314,942 นะฮะจะรู้ไปทำไมเพราะมันคงเปลี่ยนแปลงตลอดนะฮะซึ่งเพจนี้ต้องขอ ติงไว้นิดนึงนะฮะอาจจะต้องขึ้นว่า18บวกบวกแล้วก็บวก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  เยอะเลยนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแต่ว่าก็เป็นหนึ่งแฟนเพจนะฮะที่ยอมรับเลยว่ามีคนเข้ามากดไลค์เยอะจริงๆนะครับยังไงก็พิจารณาดูเอาเองละกันผมขอไม่อธิบายมากมาย นะครับนี่คือ 2 ตัวอย่างแฟนเพจเบื้องต้นนะฮะจากทั้งหมดโอ้โห9แฟนเพจนะที่เขามีการ research แล้วนะฮะว่าหนุ่มไทยทั้งประเทศนะฮะกดไลค์กันเยอะทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะมีอัปเดตต่อไปแล้วกันนะฮะหลังเบรกนะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะมีหนึ่งเพลงด้วยนะฮะจากการรวมโปรเจกต์กันนะฮะพี่โอมชาตรีอัศนีและยังมีพี่ดี้นิติพงษ์ด้วยนะฮะกับพูดลอยๆนะครับกับที่คุณขอมานะฮะทาง 411975 นะครับแล้วก็มีผลงานซิงเกิลใหม่ล่าสุดด้วยของการย้ายค่ายฮะไปอยู่บ้านหลังใหม่นะฮะของ Spoonfuls นะครับกับยินดีต้อนรับนะครับแต่ว่าตอนนี้มีหนึ่งเพลงนะฮะจากพี่ว่านธนกฤษนะครับกับนิทราอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติมนะฮะ 4111975 นะครับส่งเข้ามาได้เลยครับ และนี่คือเพลง2นะฮะจากเก้าอี้ไม้นะครับหนึ่งเพลงที่เคยขึ้นไปถึงอันดับ1บน Seed Chart Top 20 ของเราด้วย ไม่ธรรมดานะฮะออกซิงเกิลไหนมานี่เจ๋งทุกซิงเกิลเลยนะฮะเป็นกำลังใจด้วยนะฮะให้กับน้องนัทอีกครั้งหนึ่ง แหมน้องนัทคงดีใจมากเลยนะครับก่อนหน้านี้นะฮะมีเสียงไม้นะฮะจากขนมจีนด้วยนะครับโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ฟังเพลงไปอย่างจุใจเลย เอาละชั่วโมงหน้านะครับยังคงอยู่กับผมอย่างแน่นอนนะฮะดีเจอ้นอัตพงษ์อัตกิจกุลนะครับกับชั่วโมงสุดท้ายนะฮะกับ Seed Insomnia นะครับเดี๋ยวก็จะเริ่มต้นวันใหม่แล้วนะฮะเหมือนเดิมเลยใครอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติมนะฮะ 4111975 นะครับส่งเข้ามาได้เลยครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
เย้ <laughs> กลับมาแล้วนะฮะกับชั่วโมงสุดท้ายนะครับกับผมดีเจอ้นอัตพงษ์อัตกิจกุลนะครับแหมหลายคนก็หวังว่าน่าจะตื่นกันแล้วแหละนะครับนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งวันใหม่นะครับเช้าวันพฤหัสด้วยนะครับขอให้เดินทางกันอย่าง สันติภาพ ผมพูดเลยของผมเนี่ยนะฮะโอ้โหผมว่าช่วงนี้นะครับอันดับแรกเลยคือ ฝนตกนะฮะเรื่องสภาพอากาศหลายๆอย่างนะครับอยากให้ดูแลสุขภาพกันนิดหนึ่งนะฮะขับรถขับรานะฮะระวังเรื่องทางด้วยนะครับถนนอะไรทุกอย่างนะฮะเช็คทุกอย่างให้ดีก่อนออกจากบ้านนะครับที่สำคัญนะฮะมีสติด้วยนะฮะหลายคนนี่อาจจะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ปั๊มเงินนิดนึงนะครับอาจจะทำงานหนักกันไปหน่อยนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับชาว Seed ทุกท่านเลยนะครับเอาละฮะต้นชั่วโมงนะผมมีผลงานเพลงด้วยนะฮะจาก request ของเรานะครับทาง 411975 นะครับกับกะลานะฮะใจเรายังตรงกันอยู่ไหมนะครับหนึ่งซิงเกิลของเขาเลยนะฮะติดตามมาได้เลยนะครับแล้วก็มีหนึ่งซิงเกิลใหม่นะฮะของโซคูด้วยกับกด Love นะครับโอ้โหขอตบมือให้นิดนึงนะฮะเคยไต่อันดับ Seed Chart Top 20 ของเราด้วย เอาละฮะมาถึงหนึ่งเพลงด้วยนะฮะจากสาวๆ พอพูดถึงสาวๆแล้วเสียงแผ่วทีเดียว นะครับกับสาวๆวง Olive นั่นเองนะครับกับไม่ได้ยินนะครับใครอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติมนะฮะ 4111975 นะครับส่งเข้ามาได้เลยครับไกลเข้ามาแล้วนะฮะก็คือเสาร์หน้านั่นเองนะครับกับ The Seed Show คอนเสิร์ตเพื่อคนทั้งประเทศนะฮะครั้งที่ 82 นั่นเองนะครับครั้งนี้นะฮะ Seed ของเราไป Seed กันไม่ไกลเลยนะฮะที่จังหวัดปราจีนบุรีนั่นเอง ขนทัพศิลปินไปมากมายเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Room 39 วัชราวลี Plus ดังพันกร กลา ละอองฟอง และ Tattoo Color นะฮะ ชาวปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ชาว Seed จังหวัดใกล้เคียงนะฮะ เตรียมไป Seed กันได้เลยนะครับ ในวันเสาร์ที่ 25 สิงหาคมนี้นะฮะ ที่อาคาร 95 ปี โรงเรียนปราจินราษฎรอำรุงนะฮะ รับบัตรฟรีก่อนได้เลยนะครับ ในวันที่ 23 แล้วก็ 24 สิงหาคมนะฮะ ตั้งแต่เวลาบ่าย 2 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ บริเวณอาคาร 95 ปี โรงเรียนปราจินราษฎรอำรุงที่เดิมเลยนะครับ แล้วก็สำหรับ The Seed Show Audition ครั้งนี้นะฮะ Seed ได้รับเกียรติด้วยนะครับ จากพี่ๆวงวัชราวลี Plus นั่นเอง มาเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์นะฮะในการตัดสินผลงานของน้องๆที่มีผลงานสุดซี้ดกันอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะฮะว่าจะมีใครนะฮะที่เข้ารอบแล้วก็ได้โชว์บนเวทีเดียวกับศิลปินระดับประเทศกันอีกบ้างนะครับ รับรองเลยนะฮะว่างานนี้ชาว Seed จะได้มันสุดซี้ดกันทั้งประเทศไปกับพวกเขาอย่างแน่นอนนะครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะกับผู้ใหญ่ใจดีนะครับกับรถจักรยานยนต์ Yamaha TTX หัวฉีดอัจฉริยะ One to Call จาก AIS ชีวิตอิสระในแบบคุณบะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปควิกแสบแสบเข้าเส้น เครื่องดื่มกระทิงแดงและทรีบอร์ดแบนครับ
Seed Insomnia.
กลับมาช่วงท้ายชั่วโมงนะฮะสุดท้ายแล้วกับผมดีเจอ้นอัตพงศ์อัตกิจกุลนะครับขอขอบคุณเลยนะฮะทุกการติดตามเลยนะฮะวันนี้เป็นหนึ่งวันที่ยาวนานมาก ตาปลื้อปลือ <laughs> นะฮะวันนี้คงกลับไปคงเป็นหนึ่งวันที่ผมได้พักผ่อนเต็มที่สดใสเหลือเกินดีใจเหลือเกินนะฮะหลายคนตอนนี้กำลังตื่นแล้วสิ ไปทำงานละสิ เห็นไหมนะฮะเริ่มต้นวันใหม่นะครับยังไงก็ขอให้ทำงานด้วยดีลุล่วงไปทุกอย่างด้วยนะครับเดินทางปลอดภัยนะฮะไม่เครียดนะครับทำงานผ่านไปได้อย่างสำเร็จนะฮะทุกชิ้นทุกอันเลยนะครับขอทิ้งท้ายด้วยนะฮะ3เพลงขอ3เพลงนี้อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมานะฮะแปรงฟันแล้วก็เต้นไปด้วยตื่นแล้วเต้นไปด้วยนะฮะขับรถไม่ต้องออกมาจากรถแล้วเต้นนะฮะไม่ดีนะครับอ่ะยังไงก็ทิ้งท้ายด้วย3เพลงด้วยนะฮะมีผลงานจาก Girly Berry นะฮะกับ Featuring นะครับแล้วก็ 321 เป็นซิงเกิลใหม่นะครับกับ Dirty Party แล้วก็ Havana Brown อันนี้ Featuring กับ Pitbull ด้วยกับ We Run the Night นะครับวันนี้ดีเจอ้นอัตพงศ์อัตกุลต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ครับชาว Seed ทุกท่าน